เอาสร้างดิวะ
สร้างยังไง
แฮมหันตู้
ปีเตอร์สร้าง
สร้างอีกแล้วอ่ะ
อันนี้ทุกคนเล่นเลยปะเขาไม่เล่นแล้วนะ
เอาไม่เล่นอ่ะโอโซน่าโอโซน่า
โซเล่นก่อนเดี๋ยวอีกจะอยู่กันเยอะขนาดนี้
yes อ่ะเล่นก็ได้
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ yes
อะไรคือ yes yes yes
ในตาหนึ่ง
เริ่ม
รอโอโซน
ลืมโอโซนเนี่ย
คือไม่รอไม่รอ
น่ารักน้องยู
ชีวิตเต็มมอง
yes ได้ค่ายต้ม yes
เดี๋ยว
ทำไมบอสเล่นเงียบอะบอส
อะไรต้นน้ำพูดเยอะทำไม
อ๋อ
เอาใครตาย
yes yes
มีบอสมีเน็กแล้วก็มีน้องมีเน็กที่ตัดออก
เขาอยู่ electric เมื่อกี้เขาอยู่ electric
อยู่ข้างหลังเน็กแล้วทำไมตอนกูทำ quest ปล่อยขยะกูเห็นต้นน้ำเดินอยู่หลังกูวะลี
เอาแล้ว
วะลีกูเห็นฟลิกไตเดินหลังกู
กูยืนอยู่หลังบีมเลยกูเห็นบีมทำ quest เลยไอ้ขยะ
ไม่คือตอนเนี้ยคือเขาจะพูดว่าไอ้ต้อมอ่ะมันตายในห้องอันนั้นห้องแอดมินเว้ยไม่คือตอนแรกเขาไม่เห็นนะเว้ยคือศพอ่ะศพไอ้ต้อมอ่ะมันเหมือนมีคนเอาไปซุกใต้โต๊ะเว้ยเพราะว่ามันอยู่
ไปซุกกันใต้โต๊ะ
งงมากเลยทุกคนมีข้อมูลเลย
มีเขาอยู่กับเว
งั้นโหวตโอโซน
อย่าโหวตเถอะเพื่อนไอ้เหี้ยอย่าบ้าอย่าบ้าอย่าโหวตอย่าโหวต
skip ดีไหมเนี่ย
เอาโหวตเลย
งั้นเวเฟอร์เป็นด้วย
เวเฟอร์เป็นด้วยเหี้ยอะไร
ต่อไปโหวตอันวอนเรส
เอ้ยโอ้โห
โอ้เกือบ
โอ้ทำไมปิ้นได้ปิดอีกแล้วเนี่ย
impostor นะเดี๋ยวไอ้คนที่โหวตเขา
กันอย่าเพิ่งโหวตกันมั่วเฮ้ย
โอ้ย
เขาเจอต้อมหรือไปหาต้อมหมดต้อมตายโอ้ใคร
เมื่อกี้กูเจอศพไอ้ตรง
เพื่อน
เน็กกับต้นน้ำอยู่กับกูเน็กกับต้นน้ำอยู่กับกู
เขาเดินมากับเว
เดี๋ยวเขาขอพูฟก่อนแป๊บนึงคือตอนเนี้ยเขาอยู่ห้องไอมินซึ่งมันมีคนอยู่ข้างล่างไอห้องไอน้ำมันวะไอที่3คนปะ
ไม่รู้เขาโหวตโอโซน
เอ้ยต้นยาต้น
โหวตโอโซนกัน
ไอบีมถ้าอิงโหวตเขาเดี๋ยวเขาไม่ซื้อให้เว้ยเดี๋ยวซื้อให้
เอากูกดไปแล้วดิ
เอาโห ลูกยาทั้งหลายผมขอละสละตัวทิ้งนะครับผมไปแล้วไม่อยู่แม่
โอ้โหไอ้เหี้ย
มึงพูดไม่ทันเลยมึงพูดไม่ทันเลยกูก็กดไปด้วย
เฮ้ย
ไม่ใช่เอ้ยกูไม่ได้เปิด confirm reject ด้วยชิบหายแล้ว impostor เล่นกันดีๆนะฮะ
อยากเอาปืนยิงไอ้ต้อม
แน่นอน
เจอตามเองเลยตลอดกาลเลย
กูร้องเลย ทำไมต้องทำ
เป็นแต่คลิป
อัด
ต้องอัดคลิปไม่อัดก็
สวัสดีครับอยู่กับผม NAJA จุ๊บอีกแล้วนะ
เดี๋ยวไม่มีคลิปลง
นี่คือ NAJA จุ๊บตัวจริงนะครับ
เป็น
ตอมเจอใครๆก็รู้จักตอม
เอาไว้เอาสวัสดีครับคุณปีเตอร์เอาคุณมาโลกผมเหรอ
spoil อ่ะมึง spoil คนอื่น
ไม่เคย spoil
มึง spoil ว่ากูเกิดอะไรขึ้นกับกู
เอาเปิดคลิปไง
ไม่ได้
เตอร์อย่าอ่อน
กูไม่เคยเอาตัดในเกมเปิดคลิปกูเปิดเลย
ยุคเก่าเลย
เรื่องนี้จะ
ไม่มีใครเปิดไฟเหรอวะไอ้เหี้ย
เวเฟอร์เป็นเวเฟอร์เป็นเวเฟอร์เป็น
เวเฟอร์เป็นเหี้ยอะไร
เขาว่าแฮมวะเอาตรงว่าเขาว่าแฮมวะ
จะเป็นเขาได้ไง
ไม่รู้ดิคือเขาอยู่กับบีมตลอดคือเขาไอ้บีมเนี่ย
เขาก็อยู่กับเวตลอด
กูกอกไอแฮมตลอด
อ้าวก็เพราะว่าเอ็มเป็นทั้งคู่ไง
ไม่ไม่ได้
เขาบ้าเลย
ไปต้นน้ำใคร
เขาบอกต้นน้ำ
ตามศรัทธา
เขาบอกต้นน้ำ
ติดต้นน้ำตลอด
เขาติดไอ้บีมสองคนตลอด
Yes
แพ้ละ
ต่อไปกดเว้ต่อไปกดเว้
อย่าเดี๋ยว
เอเวเป็นโป๊มันแตกแล้วโป๊มันแตกแล้ว
กูต้องปิด confirm reject แล้ว
โอ้ยปินเอ้ยปินน่าจะปิด confirm
ไม่ออกเลยมันออก
ไม่น่าเลยปิน
แล้วตะวันอ่ะ
เดี๋ยว
หมอม
เอาต้อม
ปีเตอร์ไม่รอต้อมเลย
อ้าวขอโทษ
โอ้โหไม่รอต้มเลยมาเราเงียบ
ได้มาจริง
ไม่ต้องปิดก็ได้เงียบๆไว้
ต้อม
เป็น
2 hours later.
อ้าว
มีคนฆ่าแล้วลงท่อหนี
เมื่อกี้ใครไม่อยู่หน้าห้องกับเรา
เออเมื่อกี้ใครไม่อยู่
แอดมินอยู่อะแล้วก็เห็น electric แม่งทุกคนเลยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เขาเห็นเมื่อกี้ต้นน้ำหายปะ
หายไปแล้วเขาเดินตามหลังเองสี่คนอ่ะ
ใครหายวะ
กูเห็นทุกคนอยู่ใน electric
แอมเองออกประตูปิดประตูเปล่าเพื่อน
อ้าวโว้ยเขาแบบนี้เขาหมดโอโซนแล้ว
ไม่
เขาแค่สันนิษฐานเฉยๆมึงก็รีบจัดเลย
เวบอกใจอย่างงี้เวเป็นมัน
จะโหวตมึงแล้วเหรอ
ชื่อใครคนแรกเขากดอย่างนั้นชื่อใครคนแรกเขากดอย่างนั้น
What the fuck
เขาหมดโอโซน
ขอร้องเลย
ไอ้กันกูโหวตโอโซน
เอาเลยเอาเลยดิ
โอโซนก็โอโซนมึงมา
ไม่ได้เลยถ้ามันเป็นนะมันโคตรเศร้า
กู skip ให้กู skip ให้ไม่ได้อยู่ดีเลย
แม่งโดนล้อมวงโดนล้อมวง
เออดีไปเดิน
เขาหาโว้ยเขา
เอา
ไอ้เหี้ย
ไม่มันจะไปอยู่แล้วเอากลับมาแล้ว
เนี่ย
แหมทำเป็นงอน
กู skip แล้วนะเว้ยมึงห้ามงอนกูเลย
แต่เอาจริงว่าเขาสงสารบอสเลยบอสตายคนแรก
Yes
โอ้โหเขาโดนโหวตทุกรอบโอ้โหไม่โดนโหวตก็ฆ่าแอม
อันนี้ไม่สนใจครับอันนี้บวยผม
เอ้า
Yes
โอ้โหเห็นไหมเขาว่าแล้วต้นน้ำเป็น
กูกำลังสงสัยเลยว่าแบบไม่ได้มีคนตายหรือเปล่าไม่
เขาว่าแล้วต้นน้ำ
ไอสัตว์เลย
ไม่ได้โอโซนโดนเฉย
โอโซนโดนได้ยังไง
มันเปิดประเด็นแบบมั่วมาคือเขาแค่สงสัยเฉย
ๆตะวันไปไหนนะตะวัน
ตอนนั้นจะ
เริ่มเร็ว5 ทุ่มเดี๋ยวเข้าไป
ปะ
ต่อม
อ๋อ
ครับ
เวเป็นไอเวเป็น
โอ้
สวัสดีครับอยู่กับผม naja จุ๊บๆนะครับวันนี้จะเล่น Among Us กันนะครับ
ดูบัก
ใครออกอ่ะ
Yeah, boy.
อ้าวทำไมมันจบเลยวะ
ไม่คือ กูงงอ่ะตอนนี้ว่าแบบมันไม่มีใครกด report เลยหรือไงวะ
ผมเลยเฮียกูโดนสองตัวดัก
เขาไล่ฆ่าคนอย่างโหดอ่ะ
กูก็แบบเดินตามกับแฮล
ไม่โอโซนพังก่อนโอโซนเขาขอโทษเลยคือมันแบบเหมาะเจาะตอนนี้เขาเจอโอโซนพอดีเขาขอโทษจริงๆอันนี้เขาขอโทษจริงๆคือเขาหาใครไม่เจอตอนนั้นอ่ะ
2,000 years later.
เยอะจัดเลย
เพิ่มได้อยู่
โห2 ใน 7เลยเหรอ
ออกเกมแล้วออกเกม
อ่ะ10 วิเลยแล้วมาเตอร์ cooldown
มีผมไปก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ออกเกมเลย
โอ้โห มึงน้อยใจอะไร
น้อยใจเกม
น้อยใจเก่งอะ
กูก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันเยอะเหมือนมึงเลย
ไม่แต่เองไม่ตายเหมือนเขาไง
อ๋อ
Why are you running? Why are you running?
กูก็นึกว่ามึงจะกด
อุ้ย เหรอ
Where
ไม่ใช่โอโซนอ่ะโอโซนอยู่กับนี่อ่ะ
ห้อง airplane ห้องแอร์เดินมากันได้เห็นเลย
Airplane คือตรงไหนวะ
ไอ้ขวาสุดเลยขวาสุดเลยไอ้ตรงที่มันยื่นออกไป
กูอยู่ไอ้เนี่ยกูอยู่ storage กำลังจะเดินไปซ่อม communication อ่ะ
storage อยู่ไหนอ่ะ
storage คือด้านล่าง
เฮ้ยไม่เห็นบีมนะไม่เห็น
คนละฟากอ่ะ
อะไรบีมฉันอยู่กับโอโซน
ก่อนเองก่อนมา storage เองไปไหน
ก่อนมา storage ไปไหนอยู่ admin
อ๋ออยู่ admin โอเค
โอเคนี่คือ
โอเคก็คือใช่ไงเขาเรียกว่าข้อมูลถูกต้องเพราะว่าเขา
verify
ผมไม่รู้ผมเดินมากันในก็
ว่าเอง report เองหรือเปล่าเนี่ยสองคนเนี้ย
เออแน่เลยผมว่าผมว่าแล้ว
สรุปโหวตใครโหวตมาต้นกล้องโอเคร้องกู
ไม่ใช่นี่อยู่กับโอโซนแบบใช่เด้ออยู่ด้านล่าง
แล้วคืออะไรคือกูเดินมากันเน็กอะกูทำอะไรผิดอะคนดูก็เห็น
โหวตใครเนี่ยสรุป
คนดูเห็นเลยคนดูเห็นเลยคนดูสามารถดูได้
งั้นกูโหวตตามศรัทธา
ตามศรัทธาใครวะกูไม่รู้จริงๆ
skip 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 skip
skip จริงไม่ได้
จริง
กลัวเลย
เฮ้ยมันเกิดเราโดน double kill นี่เราตายหมดแล้ว
เออมันตายเลยนะเว้ย
เอ้าเนี่ย คือกูทำอะไรอ่ะกูเดินไปกับเด็กอ่ะเด็กก็รู้อ่ะ
เนี่ยนะ
เน็กไม่เชื่อ
หลุดไม่หลุด
คนที่
กูเข้าใจความรู้สึกมันแล้วส่วน
ปีเตอร์ตอนเนี้ยคือเขาค้างเว้ยเขาหน้าจอดำ yes
อ้าว
เกมลบแล้วเขาออกแล้วมันไม่จบ
ไม่จบ
ไม่ออกแล้วมันจบเกมดิ
กูว่าแล้วผีแม่
กูพูดตรงๆกูยังไม่ได้ฆ่าเลยบีบฆ่าหมดเลย
ดีนะโอโซนออก
บีบฆ่าหมดเลย
เน็กหนูพูดอะไรหน่อยลูกหนูพูดอะไรหน่อยแล้ว
คือมันเกมมันค้างเกมมันกระจอกเออ
เกมค้างโคตรดีอ่ะโคตรดี
โอโซนแกอยู่กับฉันแกไปช่วยอีบีมานะฮัลโหล
ไอบีมันตัดเน็ต
เอากูเดามั่วด้วยซ้ำกูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ากูมาจากไหนกูพูดแอดมินไปก่อน
แต่ถ้าเกิดไอบีมบอกไอบีมันบอกไอมาห้อง engine หรืออะไรนะคือเขากับบัตเตอร์กองเป็นคนเพิ่งเดินผ่านไปเว้ยคือไม่มีทางแต่ถ้าเองมาจากแห่งแอดมินเราไม่เห็นแน่นอน
พี่บอกมันลงมาด้านล่างนี่กับแกเดินด้านล่างไปมา 2-3 รอบเลย
yes yes
ส่วนผมครับ
ก็อย่าลืมแต่กูไว้
บอสพูดเหี้ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe รักบอสมาก
ให้กับช่อง
ก็อย่าลืมติดตามนะครับ
ใช่
ครับครับ
กูไม่เคยเห็น
ติดตาม
ช่องไหนเลยว้าว amazing เย่
What the fuck
เย่
โอเค
เยี่ยมแม่ง
ไปที่อะไร
เดี๋ยวโดน
ช่อง YouTube